แล้วก็กลับมาอีกจนได้กลับมาจริงๆด้วยคุณชินคุณชินกำลังรออยู่เลยครับไม่สิกำลังรออยู่เลยคุณชินสุดอะไรครับเนี่ยแหวนก็แปกวันนี้อยากสู้ด้วยหมดจริงจังดูนะเออ ถ้าโคโนโคุงชนะฉันจะยอมซื้อเด็กนั้นเอาไว้ให้เองนะถ้าคุณชีชนะล่ะฉันก็แค่อยากจะสู้กับโคโนโคุงนะ่ะ้างนั้นมาเจอกันหน่อยแซนด์อัพแซนด์อัพเวนกิรดเป็นร่างที่คุค้นๆมากเลย เจ้านั่นคือแบนการไบแรกของนายสินะยังไงนะไลเป็นเบลิงโนเวอร์ไลเป็นแอสลัตแห่งทรงกลมฟ้าสวรรค์หรือเล้นนะเพิ่งเคยเห็นคุณชินชัยได้เจนซิตเนี่ยแหละแปลกเนาะว่าไงล่ะเอ่อป้องกันด้วยกริงกริงเวอร์เกอร์เท่านี้ชิวก็สองหมื่นสามแล้ว ไรเช็คไรสตอเบอร์โคบดาร์กอนคลอสตีมแอฟเฟนดีเอน่าเลบิงโลเวอร์ดรือไงไซเบอร์ไทเกอร์ดนป้องกันเหลอเนี่ยอ่าแต่นายยังมีไรเช็คอยู่นะอ่ะจริงด้วยไรเช็คคิติคอนทิกเกอร์ ส่งผลให้เลียวกากก็ได้สินะงั้นให้ผลทั้งหมดตกกับเดียนา่าเหอเบลลิงโรวเวอร์บูสเดียน่าจนตีแวนกาดนั่นแหละมีติกเกอร์เมื่อกี้รวมกับบูสอีกแกนะพลังจนตีก็เลยเป็นสามหมไม่ป้องกันดามเมจเช็คเยี่ยมทำสอดาเมจก่อนเป็นการโจนตีที่ดีนะพเพราะแวนการ์ดนายดีหน่นะ วนกาดแว่นกาดน่ะแปลว่าผู้ชี้นำทางนะหมายถึงผู้ที่ทำสัญญากับยูนิตของเคลแล้วนำทางไปสู่การต่อสู้น่ะหรือจะหมายถึงผู้ชี้นำทางให้ไฟเตอร์ก็ได้นะสรุปง่ายๆนะโคโน่แวนกาดของนายน่ะก็คือฉันเฮ้ยไลตุ๊ฟอสโซฟอร์แห่งแสงเซเิมฉลองโคแดหน้าแห่งแสงจันโจมตีแว่นกาด สตีมบอมเบอร์ดิกรุสฟอสฟอรัสดนนเดรนาไม่ป้องกันดามเมจเช็คออคุณโจนตีเสร็จแล้วถึงตามผมสินะอย่างก่อนสกิลของเดาน,น่าทำงานก่อนจบเทินเอ,อ้ได้แล้วอิมเมจเจอรกิฟฟอร์ดวันแค่นั้นเองเหรอสแตนแอนดรไลเป็นโครโรเจนดากอน ไลโคลโนนี่มียูนิตที่ชื่อเหมือนตัวกี่ใบละเนี่ยเฮ้ยท่านนี้ก็มีอ m เม i เ a อรี่กิฟต์ฟอร์วันเท่าน,นี้แวนการ์ดของโคโนโก็มีพลังต่อสู้ส3 0 0มืนสามแล้วโคโนเจดดาก้อนจนตีแวนการ์ดไม่ป้องกันไรเช็ค เยี่ยมคิดติโคลพลังให้เดียนะคะิดิิโคให้โคโรเจตอีกสองดาเมจผมก็จะชนะเด <_ p ans> ียนะจนตีวันการ <_ p ans> ถ้าแน่ใจว่ายังปิดเกมไม่ลงให้จนตีเรียกาจะดีกว่านะยังไม่ได้สอนถึงขั้นนั้นนี่นะ <_ p ans> ไม่ป้องกัน <_ p ans> สำเร็จแล้วล่ะอีกแค่ดาเมจเดียว อ่าเธอต่อไปป้องกันดีๆล่ะฉันเองก็มีผู้ชี้นำทางไม่สิเคยมีอาจารย์เหมือนกันนะเอ๋งั้นเหรอครับ ok เนี่ยแล้วตอนนี้คนคนนั้นนิสัยของเขาเหมือนเด็กๆนะพอตัวเองใกล้แพ้ก็จะอ้างว่ามีงานแล้วก็หนีไปตลอดเลยก็เลยแทบไม่เคยชนะเขาเลยนะ ตัวเองมีทั้งงานมีลูกเมียแต่พอเป็นเรื่องราวของแวนการ์ดก็จะลืมตัวตลอดเลยเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องเลยนะฉันก็เคยคิดแบบนั้นนี่โคโนผู้ใหญ่คืออะไรกันนะต้องทำยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่เอเอเออ <laughs> <laughs> แล้วคุณล่ะ กลายเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไงไรตุในความมืดจะมีแสงสว่างคอยส่องอยู่เสมอไม่ว่าจะเลือนลางแค่ไหนพวกเราก็จะอ่านชะตากรรมและขับขานให้จงได้ปากกันเทพแสงผู้สร้างฟ้ายู่ในนั้นอิมันเจอรีกิฟฟอร์สวัน เอลสเสกฟ้าประกายยูเนนัสมังกรฟ้าธรรมนัตเอสลอสดากอนออกมาเกศสามตั้งหลายใบสกิลของอัธรชทำงานเอ๊ะแต่แล้วอีมันเนจาริกิ๊ ฟอสวันสามใบแล้วแบนการของคุณชีนมีพลังเพิ่มขึ้นสามหมื่นแล้วนะแต่ไม่ใช่แค่นั้นเรออาจารย์ฉันเคยบอกไว้<ะ>ว่าแบนการทำให้ฉันเป็นได้ทุกอย่างความเป็นจริงก็เหมือนกันถ้าจินตนาการก็จะเป็นได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นแค่อย่างเดียวนั่นคือครั้งแรกที่เขาพูดเหมือนกับผู้ใหญ่ไหนะจินตนาการ สกิลของเทพผู้สร้างฟ้าอยู่ในนัดทำเงานใช้อิมเมเนจอรี่กิฟต์สามใบเพื่อเปิดแดนดาราแดนดาราแดนดาราก็คือที่เทพลงมาจุติยังไงละ่ะเทพดาราตัวอะไรนะคือตัวแทนเทพของฉันยังไงละ่ะเซอร์คิวชิปเปิดแดนดารา เทพยักษ์แห่งกววีดวงดาวอันกว้างใหญ่เทพยักษ์แห่งโลออกอันไกลโพดแวนแคเรียนเกรดห้าพลังเจ็ดหมื่นนี่เนี่ยหรอเทพดาลาสกิลของแวนเคเรียนก็คือเปิดดูการ5ใบไดๆได้เช็คเท่ากับเกจของยูนิต1ใบที่เลือกนั้น <S <S ได้แล้วควินเทสไรควินเทส หมายถึงห้าครั้งไงห้าครั้งโซดีเอ็กเบลเซอร์วินเทอถ้าแบบนี้ใครจะไปกันเล่าไดช็อกเฟิร์สเช็คเซคันด์เช็คเออส่งพลังให้ฟอร์โรสกิติค้าให้แวนเคลเลียนเซิร์เธอเช็คกิติค้าสองใบ เหมือนเดิมส่งพลังให้ฟอรสฟอรัสคีย์ิเค้าให้แวนคีเดนฟอร์สเช็คฟิสเช็คใบสุดท้ายเป็นรอทีเกอร์ส่งพลังให้ฟอรสฟอรัสโจนตีสามดาเมจนะดาเมจเช็คสามครั้งรู้อยู่แล้วหน้าเฟิร์สเช็คเซคันด์เช็คคีย์ิเค้าทิเกอร์ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ดเซิร์ชเช็ค พึ่งสีดาเมจเองอาจารย์ของฉันไม่เคยออมมือนะสกิลของเทพผู้สร้างอยู่ในนั้นทำงานฮะสกิลด้วยการเรดกวีดวงดาวสองใบแวนเคออนจะสามารถโจมตีได้อีกครั้ง โจมตีอีกครั้งด้วยพลังเจ็ดหมื่นแถมยังมีการโจมตีจากแวนการ์ดอีกนะโคโนจะทนไหวไหมล่ะเนี่ยีเ <Yeah. S 2> ทพบแสงผู้สร้างฟ้ายูเรนัสโจมตีแวนการ์ดไม่ป้องกันไรเช็ครอทิกเกอร์ส่งพลังให้พอฟอฟรสัส ดาเมจเช็คคิดจะเข้าทริกเกอร์ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ดอีกดาเมจเดียวก็จะแพ้แล้วนะโคโนเข้ามาเลยแว er er นเคลอนแวนเคลอนโจมตีแว er. er นการ์ด er. ป้องกันด้วยสตีเมเดอร์กับอุรุสองใบเออรอมาได้พอทริกเกอร์แท้ๆเลยนะเนี่ยนาะยอย่าลืมสิยังเหลือเจ้านี่อีกใบนะ ฟอฟอรดแห่งแสงเฉลิมฉลองโจมตีแวนกัดฟอฟอรดสกิลทำงานพลังเพิ่มขึ้น5,000พอรวมกับทิกเกอร์เมื่อกี้แล้วกับการบู๊ของไดอานาพลังของฟอฟอรดคือ63,000ป้องกันใช้การหมดมือเลยเหรอเนี่ยพลังเป็น63,000เท่ากันยังไม่พอเดียนาเป็นเรียการอินเตอร์เซ็ป ฉันจัดการเองเดียน่ารลบกวนด้วยนะป้องกันได้แต่การหมดมือนะส่วนคุณชินมีการไปป้องกันเต็มมือเลยสุดท้ายแล้วนี่ก็คือความจริงสินะ,ะคุณนิไตเชมอน ทำไมคุณถึงไม่เป็นโปรไฟเตอร์และเป็นซื้ออยู่ในระดับโลกละ่ะเก่งขนาดนี้แท้ๆน,นี่ผมรู้หรอกสิบปีก่อนคุณแพ้ให้กับลอกชิงเอเชียความฝันพังทลายจะเป็นอะไรได้กันเหรอแล้วมาสู้กับเด็กโคอย่างผมทำไมอเด้เออความจริงมันห่วยแตกนะ อาจารย์ฉันบอกไว้มีความฝันตั้งเยอะแยะวาดภาพตัวเองได้ตั้งหลายแบบระหว่างที่กำลังสับสนอาจารย์ก็ดันอาจากไปดันมาจากไปฉันก็เลยมาอยู่ตรงนี้เพื่อบอกเรื่องราวที่อาจารย์พูดไว้ให้กับเด็กๆฟังขอแค่มีจินตนาการ นายจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นจินตนาการเหรอเห็นแต่ตัวเองแพ้อาจารย์ดึงพลังของเด็กนี้ออกมาไม่สำเร็จแต่โคโน่นายจะต้องทำได้ลองฟังเสียงของยูนิตสิโคโน่<อ>จินตนาการทับลงไปเลย<อ>ทั้งความห่วยแตกนี้ และภาพของตัวเองที่กำลังแพ้ด้วยแล้วบอยบินไปให้ถึงอนาคตแ n d แอนด์รออะไรนะ่ะโครโนโครโนแอนลิมใช้ไปแล้วเหรอโครโนรันโอ้ไนลีย ตอนนี้ใกด้วยดันนี่แยากทำอะไรล่ะพวกเราทำได้ทุกอย่างเลยนะอย่าชนะคนนั้นไม่สิไม่ใช่ที่ฉันใหญ่จะเอาชนะให้ได้คือตัวฉันเองที่เอาแต่หาข้ออ้างแล้ววิ่งหนีไม่เอาอีกแล้ว ไม่ยากหรอกอาจตัวเองให้ความไปเลยไปเลยเอ,อะออาจตัวเองให้ความงั้นเหรอแล้วก็สกิลของโคโนโจินดาก็ทำงานทิ้งการบนมือที่มีเกรดรวมไม่น้อยกว่าสามสุพปียไรเป็นโคโนโดาก้อนเน็กซ์เตทดออกจากกล้องสปีรไล ที่จะปรากฏตัวขึ้นจากนี้คือผู้ก้าวข้ามทุกสรรพสิง่งโคโนโดากอนเน็กซ์สเตจิตสูพีเรียไรยเกสี่ล้วเนี่ยใช่แล้วแ่ะเมื่อ10ปีก่อนลิวสูเองก็สูพีเรียไรยเป็นโคโนโฟแฟงไทเกอร์เป็นโคโนโทไทเกอร์ลีเบเลียนพลังในการข้ามเวลาของเกียร์โคนิคัลก้าวข้ามตัวเองได้แล้วโคโนโดากอนเน็กซ์โจนตี้ เสียงคำรามผามิติเทปที่ได้แห่งกาเซนต์ะ่ะกูชินอะดะเพอร์เฟกกาเหรอฉันจะไม่ได้รับดามเมจนะแต่ยังได้เช็คได้อยู่นะไม่มีทริกเกอร์น่าเสียดายนะแบบนี้ก็เข้าเทิร์นของของโคโนดากอนเน็กซ์ทำงานเอ๋ะใช้การสองใบที่ได้เช็คได้เป็นคอสลีทา,ายโคโนดากอนเด็กสเต็ด โครโนเจ็ดดากอนก็จะออกจากโซชี้นำสู่อนาคตเบิกทางสู่โลกสุพิเรียไรโครโนเจ็ดดากอนได้แล้วอิมเมเจอรี่กิฟโครโนเจ็ดดากอนโจมตีรวมผลของอิมเมเจอรี่กิฟ2สองใบพลังห้าหมื่นสามงั้นก็ ด้วยสกิลของการดก็ไม่สามารถใช้เพอร์เฟกการกับการโจมตีครั้งนี้ได้คุณรู้ใช่มไหมเซเบอร์ไทเกอร์เดน่าแห่งแสงจันทร์ฟอร์สฟอร์ดอีกใบไม่มีปัญหาไม่มีเพอร์เฟกการก็ยังมีชิวห้าหมื่นแปดทางนั้นมีห้าหมื่นสามเช็คเฟอร์เช็คเซกันเช็ครอไทเกอร์ ให้ผลทั้งหมดตกที่โคนเราจะดักก้นพลังไกลเป็นหก0มืนสามพันเฮ้อมัดวิญญาณสลาตันคืนผามิติดาเมเชค